สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาส่องขุมกำลังของทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด ทีมที่ถูกยกให้เป็นทีมเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของโค้ชธง ธงชัยสุขโกกี มีภารกิจใหญ่คือทวงแชมป์ไทยลีกจากบุรีรัมย์และเตรียมทีมไปลุยฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟกับทีมเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี ทีมแกร่งจากจีน หาก บีจี ปทุมสามารถเอาชนะทีมแกร่งจากจีนได้ จะทำให้ บีจี ปทุมสามารถไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน โดย บีจี ปทุมปีนี้พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ โดยเสริมผู้เล่นเข้าสู่ทีมถึง สิบสี่ ราย และย้ายออกถึง ยี่สิบเอ็ด ราย เราไปดูกันว่าผู้เล่นทั้ง สิบสี่ รายที่ย้ายเข้ามามีใครกันบ้าง รายแรกเป็นดานิโล อาเวส ตำแหน่งกองหน้า ย้ายมาจากชลบุรี เอฟ ซี รายที่สองเป็นเรนาโต เคลิป ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ย้ายมาจากชลบุรี เอฟ ซี รายที่สามเป็นวิกเตอร์ กาโดโซ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก กลับมาจากการยืมตัวจากเชียงรายยูไนเต็ด รายที่สี่เป็นอีกอร์ เซกาเยฟ กองหน้าทีมชาติอุซเบกิสถาน ย้ายมาจาก เอฟ ซี โทโบ รายที่ห้าเป็นเฟดดี้ อัลวาเรส แนวรุกจากคอสตาริกา ย้ายมาจาก เอฟ ซี สกูปปี้ รายที่หกเป็นฉัตรชัยบุตรพรหม นายทวารมือหนึ่งของทีม กลับมาจากการยืมตัวจาก พีที ประจวบ เอฟ ซี รายที่เจ็ดเป็นชินภัทร ลีออก ย้ายมาจากเชียงรายยูไนเต็ด รายที่แปดเป็นไลอานสจวต กลับมาจากการยืมตัว รายที่เก้าเป็นเจนลบ สองเภาดี กองหน้าจอมขยัน กลับมาจากการยืมตัว รายที่สิบเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์เบอร์หนึ่งของทีม ย้ายมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ รายที่สิบเอ็ดเป็นสุสานนท์มะลิซ้อน กลับมาจากการยืมตัว รายที่สิบสองเป็นนราฤทธิ์อินทะเจริญ กลับมาจากการยืมตัว ส่วนอีกสองคนเป็นทิติพัฒน์เอกอรัญพงษ์และอิสรพงษ์แววดี น่าจะขึ้นมาจากอะคาเดมี่ ส่วนนักเตะระดับท็อปที่ย้ายออกจากทีมมีวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญ ย้ายไปการท่าเรือ เอฟ ซี แบบซื้อขาด อีกรายเป็นนิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ที่ย้ายไปการท่าเรือ เอฟ ซี ส่วนกองหน้าอย่างกรวิทย์ทัศาก็ย้ายไปราชบุรี เอฟ ซี ส่วนโควต้าต่างชาติแทบจะไม่ได้ไปต่อกับทีมสักราย ไม่ว่าจะเป็นเวลโก้ เซเลโปวิช รวมถึงสเตเนโอ จูเนียร์ ส่วนอาเนส ตูเนส กองหลังเวเนซุเอลาเจ้าตัวแขนสตาร์ท ส่วนอีกรายเป็นชาตรีสิมทะเลที่อยู่กับทีมตั้งแต่สมัยเป็นธนาคารกรุงไทย เจ้าตัวก็แขนสตาร์ท เรามาคอยลุ้นกันว่าทีมที่ถูกยกให้เป็นทีมเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ พวกเขาจะคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่สองให้กับตัวเองได้หรือไม่